ใครที่เห็นผมลงในเฟซบ่อยๆ ขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ผมยังไม่ได้เลิกเก็บนะ ผมพยายามจะเคลียร์โมเดลแต่ละตัวที่ผมไม่ได้เก็บที่ผมแบบว่ามันมีตัวซ้ำบ้าง มีตัวที่ไม่ได้เก็บบ้างฮะ อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรานี่ เอาละครับผมวันนี้นะครับอยู่กับรายการแนะนำโมเดลสุดสัปดาห์ครับวันนี้นะฮะสำหรับคนที่ชอบสะสมโมเดล คนที่ชอบดูการแกะกล่อง วันนี้เราจะมีโมเดลมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมของอยู่นี่ครับ <laughs> นี่คือของที่ผมสั่งมานะครับผมได้รับการสนับสนุน ของชิ้นนี้นะครับผมได้รับการสนับสนุนจากทางร้านอาชิทอยนะครับผมใครที่สนใจในการสั่งซื้อโมเดล เก็บสะสมโมเดลอยากตามหาโมเดลอะไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นงาน พี วี ซี งานเรซินงานกระชับปองหรืองานอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับดราก้อนบอลนะจะมีเยอะมาก ๆ เลยนะทางร้านนี้นะครับผมจะมีการเปิด pre-order ด้วยนะครับใครที่ชอบสั่ง pre นะฮะไปที่ร้านนี้ได้ครับของมีให้ pre เพียบเลยนะครับผมมีให้เสียเงินอีกเยอะมากเลยนะฮะนี่ครับผมผมก็ได้มาหนึ่งตัวนะฮะดูกล่องนะสภาพสภาพถูกรถบรรทุกทับมาบอกเนี่ยอันนี้คือเป็นการขนส่งนะฮะเขาไม่ไม่ใช่ว่าจากการที่แพ็คมานะการขนส่งเขาทำมาไม่ดีส่งมาไม่ดีนะครับผมมันมีการบูบี้มีการทับกันนะฮะเบี้ยวไปข้างหนึ่งแต่ข้างในคงไม่เป็นไรมั้งนะครับผมนี่ฮะวันนี้เรามีหนึ่งกล่องนะฮะหนึ่งงานหนึ่งชิ้นนะครับเป็นอะไรไปดูกัน มาฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันที่หน้ากล่องกันก่อนดีกว่า มาแล้วนะข้างในนี่ฮะข้างในไม่เป็นอะไรนะครับผมข้างในกล่องนี่เป็นไงไป งานชิ้นนี้คืองาน GXMateria นะฮะตัวที่หกนะครับของลายนี้นะเป็นหยำฉาครับพระเอกตกสวรรค์ของเรานะครับแหมตอนแรกๆตอนเด็กๆนี้เหมือนจะเก่งนะ ที่เจอโกคูตอนแรกๆนะฮะ ใช้ท่าไม่ตายท่าเขี้ยวหมาป่า นี่ครับนี่คืองาน GXMateria นะฮะเป็นหยำฉาใช้พลังท่าเขี้ยวหมาป่าอะไรสักอย่างหนึ่งกันแหละนะครับก็เป็นท่าไม่ตายของเขานะที่เขาฝึกซ้อมมานะเป็นนักสู้ของโลกนะตัวนี้นะก็มีฝีมือระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากจะเป็นบทที่เขาบทเรียกความน่าสงสารนะ <laughs> โอเคมาดูที่กล่องก่อนหน้ากล่องนะฮะก็จะเป็นหยำฉาครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์สีม่วงๆนะเป็นหมาป่านะครับผมของพลังของหยำฉาเขานะด้านข้างครับโอ้ก็เป็นสไตล์นี้เลยเต็มตัวนะฮะอีกข้างหนึ่ง ประมาณนี้นะครับด้านหลังก็นี่ครับแบบนี้เลย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรละมาฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันข้างในดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ ว้าวข้างในครับอย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปเลยนะที่เป็นงานแท้นะฮะสังเกตง่ายๆคือตามกล่องเลยจะมีสติกเกอร์นะครับไม่แมวทองแมวเงินแมวส้มแมวม่วงแมวอะไรก็แล้วแต่นะฮะไปสติกเกอร์แมวจะอยู่ตรงฝากล่องหรือไม่ก็อยู่ตรงข้างหน้ากล่องนะฮะแล้วแต่ว่างานชิ้นนั้นเขาจะเอาสติกเกอร์ไว้ตรงไหนแล้วกันนะครับที่สำคัญต่อไปนะครับก็จะมีกล่องน้ำตาลนะฮะกล่องน้ำตาลคือตรงนี้นี่กล่องน้ำตาลอย่างนี้ข้างในนะฮะโมเดลจะอยู่ข้างในกล่องน้ำตาลอีกทีนึงแต่ถ้าเปิดมาแล้วไม่มีกล่องน้ำตาลข้างในนี้แสดงว่าเป็นของก๊อปแน่นอนชัวร์นะครับไม่ต้องพิสูจน์เลยประมาณนี้เลยผมพูดทุกคลิปเลยนะ ป๋าเบป๋าเบมอง <laughs> แย่งแฟนเข้าไป นี่ครับผมเปิดมาข้างหน้าครับในซองครับมีทั้งหมดห้าช่องมีฐานกลมมีเสามีหัวหมาป่าแล้วก็มีครึ่งตัวล่างครึ่งตัวบนนะฮะนี่ครับห้าช่องนะครับมาแกะกันเลยดีกว่า ว้าวว้าวประกอบไม่ยากนะครับผมน่าจะไม่ยากนะเพราะว่ามันเป็นประกอบชิ้นส่วนน้อยมากแล้วเอฟเฟกต์มันง่ายมากดูเอฟเฟกต์ดิเอฟเฟกต์พลังสีม่วงนะครับเป็นหมาป่าเป็นหน้าหมาป่านะครับติดตรงหัวของหยำฉาเองอ่ะประกอบตัวก่อนประกอบตัวครึ่งบนกับครึ่งล่างเข้าหากันนะฮะแล้วก็ใส่เสาที่ฐานดำแล้วก็เสียบเสาเข้าตรงตูดหยำฉาง่ายๆแค่นี้เองนะผมจะเก็บให้ครบทุกตัวเลยนะครับลายนี้ตอนนี้เป็นตัวที่หกแล้วประกอบมาเป็นท่าหมาป่าแค่นี้ฮะนี่ครับผมหยำฉาครับหยำฉาตรงนี้นะฮะความสูงของหยำฉาฮะตั้งแต่ฐานตรงนี้เลยใต้ฐานสีดำนะจนถึงนิ้วข้างบนสุดเนี่ยฮะประมาณ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ มาดูกันที่หน้าตาของหยำฉาก่อน เฮ้ยหยำฉาหน้าตาดี ปั้นออกมาสวยนะฮะ แล้วก็ลงสีที่หน้าสวยมากๆเลย มีการเล่นลายตรงข้างหน้านะตรงคือเรียกว่าตัดขอบอะตัดขอบเส้นตามหน้าตามฟันตามคิ้วอะไรพวกนี้สวยมากนะฮะ แล้วผมก็เป็นสีดำนะครับดำมันๆหน่อยนึงแล้วเอฟเฟกต์เป็นสีม่วงนะครับ เป็นรูปหมาป่ากล้ามตามตัวก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ แต่ว่ายังไม่มีการตัดเส้นลายตรงกล้ามเท่าไหร่นะ ยังไม่มีการเล่นเงาตรงกล้ามนะฮะ ก็จะมีแค่ตรงข้างหน้าที่ทำออกมาได้โอเค ส่วนเสื้อนะครับก็ทำออกมาได้โอเค อยู่ในระดับที่สวยงามเป็นสีพื้นๆเลยสีส้มเลยนะฮะเล่นเงาเล่นลายอะไรไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสะสมประกอบง่าย มันไม่เหมือนในงานตัวอื่นๆที่ผ่านมาจะเป็นพวกโกฮังฟรีเซอร์เงี้ยประกอบเอฟเฟกต์มันยากมากมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยเยอะนะฮะชิ้นนี้แค่นี้เอง แล้วก็เป็นโมเดลที่ไม่ค่อยได้มีตัวละครอื่นด้วยนะก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะปกติส่วนมากงานกล่องจะมีแค่อะไรอะแค่โกคูเบจิต้าฟรีเซอร์แค่นั้นเองสามตัวเนี่ยหลักๆเลยที่ทำออกมา มีตัวเนี่ยเป็นหยำฉาที่ทำออกมาหน้าหน้าเก็บตัวใหญ่และสวยด้วยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ผมบอกได้เลยว่าใครที่เป็นนักสะสมคนที่ชอบสะสมน่าจะเก็บไว้นะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับงาน GXMateria ตัวที่ หก ในวันนี้นะฮะเป็นหยำฉานะฮะส่วนตัวที่ เจ็ด น่าจะเป็นซุนโกคูนะครับที่เป็นตอนเด็กที่มีพลังของอ่าเขาเรียกว่าคิงคองลิงลิงของเขานะฮะน่าจะใช่นะเพราะว่าผมเคยเห็นอ่ามีการโปรโมทมีการเปิด pre จองกันบ้างแล้วนะก็ลองดูนะครับเป็นงานอีกหนึ่งงานอีกหนึ่งชิ้นงานที่ผมแนะนำจริงๆนะ GXMateria นะครับตอนนี้ออกมา หก ตัวแล้วนะครับใครที่ชอบหรือใครที่สนใจจะเก็บนะครับไปตามหากันได้นะฮะราคาไม่แพงเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย ประมาณนั้นเองสวยงามด้วยมีเอฟเฟกต์ใสๆด้วยแล้วเป็นตัวละครมีเยอะด้วยนะตัวแรกมีละโกคูตัวที่สองโกฮังตัวที่สามโกเทนคูตัวที่สี่ฟรีเซอร์นะครับผมตัวที่ห้าแบ็กโกคูนะครับตัวที่หกก็เป็นหยำฉานะครับก็ถือว่าเป็นหลากหลายตัวละครนะมีให้เก็บมาใส่ตู้วางสวยๆนะวางระดับให้มันเหลื่อมล้ำกันหน่อยนึงอ่ะมันจะวางแล้วมันจะโชว์จุดเด่นของแต่ละตัวออกมาสวยงามมาใส่ไฟสวยๆเลยนะครับใครที่เห็นผมลงในเฟซบ่อยๆขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะผมยังไม่ได้เลิกเก็บนะผมพยายามจะเคลียร์โมเดลแต่ละตัวที่ผมไม่ได้เก็บที่ผมแบบว่ามันมีตัวซ้ำบ้างมีตัวที่ไม่ได้เก็บบ้างฮะมันเต็มไปหมดเลยนะผมก็พยายามออกมาจำหน่ายออกมาปล่อยออกไปนะครับเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาช่องเอาไปซื้ออุปกรณ์ในการทำช่องใหม่ใครที่สนใจก็ไปดูตามเฟซ DonnyXseed นะครับคนขายกับคนซื้อเราพอใจกันก็ซื้อขายกันไปไงวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากด้วยอีกหนึ่งงาน GXMateria นะครับผมแล้วรอดูคลิปต่อไปว่าผมจะนำเสนออะไรอีกหรือจะเอาอะไรมาให้ดูกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ